สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับพี่น้องครับ ตอนแลงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ <laughs> อ่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้ลาบเป็ดพี่น้องครับ ลาบเป็ด อันนี้ใส้เป็ดทอดเนาะพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด ใส้เป็ดทอดกรอบพี่น้อง อันนี้ก้นมันบ่ครับ ตูดทอด เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง ลาบเป็ด นี่ลาบเป็ดเสี่ยตั้มครับ รีวิวเพิ่นเนี่ยครับ <laughs> ลาบเป็ดเสี่ยตั้ม อยู่ตั้มลาบเป็ดอยู่หน้าที่ดินเด้อพี่น้อง ถนนประจักษ์ครับ อยู่กรมที่ดินนะครับ ถนนประจักษ์ครับ ในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเฮานี่แหละครับพี่น้อง โอ้ แซ่บตัวครับ ร้านเพิ่นครับ ลาบเป็ดร้านเพิ่นแซ่บครับ นี่ กินหลายเทื่อแล้วครับ แมงวัน
เมนูหยังมื้อนี้ ลาบเป็ดบ่
ลาบเป็ด ใส้เป็ดทอดพุ่น
เอา น้ำ
โอ้ ผักก็ได้หลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้ผักใบสมมงบ่ครับ นี่ผักกาด ผักกาดหิน สลัด มะเขือ พี่น้อง โอ้ หลายอย่าง เจียมนี่มันครับพี่น้อง <laughs> กรอบดีแซ่บขนาดเลยครับ หลายขนาดครับนี่ใบมะกรูดทอดครับ เสียงรถรบกวนแน่หน่อยนึงพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันตะลิ่งครับ แมงวันครับ บรรยากาศดีๆครับแต่ว่าก็ฮ้อนเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ มีส้มดีขนาดครับ บ่ได้เอาต้มมาครับพี่น้อง มาหลายอย่างแล้ว อันนี้นี่ขายได้ขายดีครับ ไปซื้อท่านกับท่านเลยครับพี่น้องใส่ <laughs> แซ่บตัวนี้ครับ มะเขือแก่พี่น้อง แมงวันตัวนี้เนาะ เอ้าเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ใส่เป็ดนี่มันใส่ใหญ่แท้พี่น้อง <laughs> โอ้ อิ่มพี่น้อง ลาบเป็ด เพิ่นเอิ้นลาบเป็ดขั้นเทพพี่น้อง <laughs> ลาบเป็ดเสี่ยตั้ม อยู่ถนนประจักษ์ละพี่น้องครับ อยู่หน้าที่ดินเด้อพี่น้องครับ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายนะครับพี่น้อง ไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อครับพี่น้อง แซ่บตัวครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ